สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ วันนี้จะเดินเที่ยว Hello everyone. So today I dress up for Sunday. <laughs> วันนี้แต่งตัวเพื่อวันอาทิตย์โดยเฉพาะนะคะ คุณสามีบอกว่าวันอาทิตย์ต้องแต่งตัวสวยๆ ว่าอย่างนั้นนะคะ ก็เลยเต็มยศนิดหน่อยนะคะ <laughs> นิดหน่อย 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 นิดหน่อยเออนะโอเค สนุกสนานกันไปนะคะพอดีรู้สึกว่าน่าจะมีงานที่สวนสาธารณะค่ะ I guess it must have kind of like band. Usually they play every weekend. So today I dress up for Sunday, like I showed you a while ago. <laughs> My husband said have to dress up for Sunday. So here we go. And I would like to show you one thing. This is a clinic. They call house doctor. Anyway, this is my man. Ta da da. Hello, daddy. Hello. <laughs> So now ก็คิดว่าสักพักหนึ่งจะไม่สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ก็เห็นเขานู่นค่ะ เห็นคิวนะคะ เขาเข้าคิวกันน่าจะเข้าคิวลงทะเบียนซื้อตั๋วอะไรประมาณนี้นะคะ I guess they must queue up for their register and registration or what do you call เข้าคิวลงทะเบียนนะคะก็เลยคุณสามีชี้ดูโรงแรมเพื่อนค่ะ นี่ค่ะเป็นโรงแรมของเพื่อนนะคะ ยังไม่เจอตัวเขาเลยว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> จำเขาก็ไม่ได้อีกด้วย เพื่อนตั้งแต่ชั้นประถมค่ะ So just a while ago, it was hotel for my husband friend. So they haven't met each other quite a while. And so this is, I don't know what they call this one. Is walk along the this river will be a big river. They call Odertal. ตรงนี้จะตรงที่เราเห็นเนี่ยเป็นลำธารนะคะดูเหมือนลำธารเล็กๆใช่ไหมคะเป็นลำธารเล็กๆ แต่ว่าอันนี้จะไปสู่ แม่น้ำใหญ่ชื่อโอดาทานะคะ ก็ให้เพื่อนดูเล็กน้อยนะคะอันนี้ก็คือสะพานเพิ่งจะสร้างเสร็จนะคะ This is a bridge. It's a dam too. ก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ บ้านเราก็จะเรียกว่าเป็นเขื่อนเนาะ เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ ซ่อมแซมเสร็จไม่ใช่สร้าง เพิ่งจะซ่อมแซมเสร็จ It's just repair. It took about almost 2 years to repair. ก็ทุกคนไปรอเข้าคิวนะคะ So everybody queue up and my husband wait for me. He don't know where to go. ว้าว คนเยอะมากเลยค่ะ
Und dann mach Pause.
Yeah. Oh, here, what they do? Leckerei Hearts. What is it? Oh, okay, it's a game. สำหรับครอบครัวที่มีเด็กนะคะ One Pommes, one Bratwurst. <laughs> And we share both. Oh, Landwo is here, Landwo.
And they have a horse too. They have two horses there.
They what? Horse.
Horse ride.
Yeah.
สำหรับวันนี้ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ I will end this video for now and I apologize for any mistake. I will try my best next time. ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเรานะคะ Thank you for your support our channel.